สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ เราจะมาติว RT เรื่องการอ่านรู้เรื่องประโยคนะคะ แบบฝึกทักษะที่ 8 กันแล้วนะคะเด็กๆ การอ่านรู้เรื่องประโยคค่ะ เรามาดูคำชี้แจงกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วตอบคำถาม โดยทำเครื่องหมายกากบาท ทับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะเด็กๆ มาดูกันที่ข้อที่ 1 นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านประโยคให้นักเรียนฟังนะคะ อ่านตามด้วยนะคะ ผึ้งไม่เคยหลับนอนแต่ในเวลากลางคืน พวกมันจะไม่ขยับตัว มาดูคำถามข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ผึ้งนอนหลับเวลาใด ตัวเลือกที่ 1 ผึ้งนอนตอนกลางวัน ตัวเลือกที่ 2 ผึ้งนอนตอนกลางคืน ตัวเลือกที่ 3 ผึ้งไม่นอนหลับเลย นักเรียนลองคิดดูนะคะ ว่าผึ้งนอนหลับเวลาใดเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว นักเรียนกากบาทข้อที่ถูกต้องไปเลยค่ะ เพียงข้อเดียวนะคะเด็กๆ เสร็จกันแล้วหรือยังคะ ทำกันเสร็จแล้วแน่เลย ไปข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 กันแล้วนะคะ เด็กๆ ลองอ่านในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ปูอัด คือเนื้อปลาบดที่ผ่านการแต่งกลิ่น สีและรสให้คล้ายปู ลองดูอีกสักรอบนะคะ ปูอัดคือเนื้อปลาบด ที่ผ่านการแต่งกลิ่น สีและรสให้คล้ายปู มาดูคำถามกันนะคะ ปูอัดทำมาจากสิ่งใดคะเด็กๆ จากในข้อความนี้เลย ตัวเลือกที่ 1 เนื้อปู ใช่หรือเปล่า ตัวเลือกที่ 2 เนื้อปลา หรือตัวเลือกที่ 3 นะคะ แป้ง แต่งกลิ่นและสีค่ะ นักเรียนคิดออกหรือยัง ลองดู ในประโยคด้านบนนะคะ ได้คำตอบแล้วกาเลยค่ะ มาถึงข้อที่3กันแล้วนะคะลองมาดูนะคะเก๋และแก้วไปทะเล ก้อยไปสวนสัตว์ อีกรอบนะคะเก๋และแก้วไปทะเล ก้อยไปสวนสัตว์ เรามาดูคำถามกันนะคะเขาถามว่าอย่างไร ข้อที่3นะคะใครไม่ได้ไปทะเล ข้อที่1ตัวเลือกที่1นั่นเอง เก๋ไม่ได้ไปทะเลตัวเลือกที่2แก้วไม่ได้ไปทะเล หรือตัวเลือกที่3ก้อยไม่ได้ไปทะเล นักเรียนลองดูสิคะว่าใครไม่ได้ไปทะเล เสร็จกันหรือยังเอ่ยเลือกได้แล้วใช่ไหมล่ะ เรามาทำข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ จีจ้าโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร มาดูคำถามนะคะข้อที่4กันแล้วข้อใดน่าจะเป็นคำตอบของจีจ้า ตัวเลือกที่1หนูให้อาหารปลาทุกวันใช่หรือเปล่านะ ตัวเลือกที่2หนูจะเป็นคุณครูค่ะ หรือจะเป็นข้อนี้นะ ดูข้อที่3ค่ะ หนูอยากฟังนิทาน นักเรียนลองดูสิคะว่าข้อใดน่าจะเป็นคำตอบของจีจ้าได้ เมื่อนักเรียนเลือกได้แล้วกากบาทลงไปเลยค่ะที่ตัวเลือกเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะเสร็จกันแล้วเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้จะยาวนิดนึงนะคะประโยคตั้งใจฟังกันดีๆนะคะเด็กๆแตงโม มีเปลือกสีเขียวเนื้อสีแดง ส้มมีเปลือกสีส้ม เนื้อสีส้มทุเรียนมีเปลือกสีเขียวค่ะเนื้อสีเหลืองเรามาดูคำถามกันนะคะ ข้อที่5นะคะผลไม้ชนิดใดที่เปลือกกับเนื้อสีเดียวกัน ตัวเลือกที่1ส้มค่ะ ตัวเลือกที่2ทุเรียนอันนี้น่ากินเลยตัวเลือกที่3แตงโม ลองคิดดูสิคะ ว่าผลไม้ชนิดใดเนี่ยที่เปลือกกับเนื้อสีเดียวกันนะคะเด็กๆถ้าได้คำตอบแล้วนักเรียนกากบาทลงไปเลยค่ะที่ตัวเลือกนะคะข้อ1ข้อ2หรือข้อ3ดีเมื่อกาเสร็จแล้ว คุณครูจะไปข้อต่อไปแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะตั้งใจฟังในกรอบสี่เหลี่ยมดีๆนะคะ ปลาและม้าน้ำเป็นสัตว์น้ำส่วนม้าเป็นสัตว์บกอีกรอบนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวเพื่อจะสับสน ปลาและม้าน้ำเป็นสัตว์น้ำส่วนม้าเป็นสัตว์บก ข้อที่6เขาถามว่าสัตว์ชนิดใดอยู่บนดิน ตัวเลือกที่1ม้าน้ำตัวเลือกที่2ม้าค่ะตัวเลือกที่3ปลา นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าจากในกล่องข้อความนั้น สัตว์ชนิดใดอยู่บนดิน คิดกันออกแล้วใช่ไหมคะเด็กๆกาลงไปเลยค่ะเลือกเพียง1ข้อเท่านั้นนะคะ กาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเก่งมากค่ะเราจะไปดูข้อต่อไปกันเลย มาดูในกรอบกันนะคะลองชี้ตามนะคะแล้วเราอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆผักบุ้งยอดเรียวใบเขียวน่ากิน ทั้งมีวิตามินบำรุงสายตา เรามาดูคำถามนะคะเขาถามว่าอะไร ข้อใดคือประโยชน์ของผักบุ้ง ข้อใดคือประโยชน์ของผักบุ้งนะคะตัวเลือกที่1ใบเขียวน่ากินตัวเลือกที่2มีวิตามินตัวเลือกที่3บำรุงสายตา ประโยชน์ของผักบุ้งคืออะไร เด็กๆตอบได้หรือยังคะ เสร็จแล้วแน่เลยงั้นคุณครูจะไปข้อต่อไปแล้วนะคะ มาดูข้อที่8กันแล้วนะคะเด็กๆปลาปูสาหร่ายอยู่ในน้ำแต่มีเพียงปลาและปูเป็นสัตว์น้ำอีกสักรอบนะคะเด็กๆชี้ตามเลยค่ะปลาปูสาหร่ายอยู่ในน้ำแต่มีเพียงปลาและปูเป็นสัตว์น้ำข้อที่8นะคะข้อใดไม่ใช่สัตว์น้ำนะคะ ข้อที่1สาหร่ายข้อที่2ปู 3ปลานักเรียนลองดูนะคะว่าข้อใดไม่ใช่สัตว์น้ำจะเอาตัวเลือกไหนดีตัวเลือกที่1ตัวเลือกที่2หรือตัวเลือกที่3เมื่อนักเรียนคิดออกแล้วกากบาททับตัวเลือกได้เลยค่ะแต่กาแค่เพียงข้อเดียวนะคะข้อที่ถูกต้องค่ะ มาถึงข้อที่ 9 กันแล้วค่ะเด็กๆ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เพราะเกิดในน้ำแต่ใช้ชีวิตบนบก กบหาอาหารที่ไหนคะเด็กๆ ลองช่วยกันคิดนะคะ 1. ในน้ำ ตัวเลือกที่ 2 บนดิน ตัวเลือกที่ 3 ทั้งบนดินและในน้ำ ลองดูอีกสักทีนะคะ กบหาอาหารที่ไหน ตัวเลือกที่ 1 ในน้ำ ตัวเลือกที่ 2 บนดิน ตัวเลือกที่ 3 ทั้งบนดินและในน้ำ ได้คำตอบที่ถูกต้องหรือยังคะ ได้แล้วกากบาทข้อที่ถูกต้องเลยค่ะ เย้ มาถึงข้อที่ 10 แล้วนะคะเด็กๆ เข็มเลี้ยงปลา ขิมเลี้ยงปู ขนุนเลี้ยงกระต่าย ขออีกรอบนะคะ เข็มเลี้ยงปลา ขิมเลี้ยงปู ขนุนเลี้ยงกระต่าย มาดูคำถามกันค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ ใครเลี้ยงสัตว์บก ตัวเลือกที่ 1 เข็มใช่หรือเปล่า ตัวเลือกที่ 2 ขิม หรือยังไง ตัวเลือกที่ 3 ขนุน นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าจากในประโยคที่ได้อ่านไป ใครเลี้ยงสัตว์บก เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วกากบาทเลยค่ะ เมื่อคิดและคิดออกแล้วกากบาทข้อที่ถูกต้องกาเพียงข้อเดียวนะคะเด็กๆ ทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วแน่เลย เก่งมากค่ะ นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกนะคะ แล้วเจอกับครูน้ำได้ใหม่ บ๊ายบาย